Spanish Flu ไข้หวัดที่ฆ่าคนมากกว่าโควิดเป็นสิบเท่า ในช่วงเวลาที่เราพูดคลิปนี้เนี่ยเป็นช่วงที่โคโรนาไวรัสหรือโควิดกำลังระบาดแล้วก็ทุกคนทั่วโลกเนี่ยกำลังกลัวโดยเฉพาะประเทศของเรากลัวขนาดที่ว่าผ่านมาสี่เดือนกว่าแล้วเราพูดตอนเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบก็ยังไม่เปิดให้ต่างชาติเข้าแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะเปิดเมื่อไหร่คนที่ได้มาฟังคลิปนี้หลังจากนี้อีกหลายปีก็คงจะรู้คำตอบกันอยู่แล้วแต่ว่าใครจะรู้นะว่าความกลัวโควิดมันมีต้นเหตุมาจากไอ้ไข้หวัดเนี่ย Spanish Flu อธิบายก่อนว่า Spanish Flu หรือไข้หวัดสเปนเนี่ยนะมันเป็นไข้หวัดที่ฆ่าคนไปเยอะมากแล้วก็ติดง่ายคือเยอะมากนี่เยอะกว่าโควิดเป็นสิบเท่านะแล้วก็มันจะมีเวฟสองเวฟสามเวฟสี่คือเหมือนทำท่าจะดีขึ้นแล้วก็มีขึ้นลูกยักษ์มาอีกฆ่าคนไปอีกแล้วก็กินเวลานานมากกว่าจะหายขาดจากโรคนี้ฉะนั้นพอตอนโควิดระบาดใหม่ๆเนี่ยซึ่งติดเยอะตายเยอะเหมือนกันใช่ไหมเขาก็กลัวว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันร้อยปีที่แล้วไงที่มี Spanish Flu เนี่ยเขาก็กลัวว่ามันจะเหมือนไอ้ไข้หวัดสเปนนี่แหละเขาก็เลยกลัวกันไงในวันที่พูดเนี่ยเวลาผ่านมาสี่เดือนกว่าๆแล้วเนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วว่าโควิดไม่ได้ร้ายแรงเท่า Spanish Flu แต่เขาก็ยังคงระวังระแวงกันอยู่นะครับก็คนที่มาฟังคลิปนี้ในอนาคตก็คงจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอาจจะแย่กว่าที่ออฟพูดก็ได้หรืออาจจะดีกว่าที่ออฟพูดก็ได้หรืออาจจะเป็นอย่างที่ออฟพูดจริงๆว่าไม่ได้ร้ายแรงเท่าไข้หวัดสเปนเลยนะครับก็ทีนี้ Spanish Flu เนี่ยย่อมาจากอันนี้นะ Spanish Influenza ต่างจาก Influencer ยังไงบ้าง <laughs> ยูทูบเบอร์เขาจะชอบถูกเรียกอย่างหนึ่งว่า Influencer ใช่ไหมซึ่งบอกก่อนว่าไม่ใช่พวกเรานะพวกเราไม่ได้เป็น Influencer ใดๆทั้งสิ้นส่วนโควิดเนี่ยย่อมาจาก Corona Virus Disease สองพันสิบเก้า เลยย่อมาเป็นโควิด สิบเก้า นี่ไงอ่ะแล้วทีนี้ไข้หวัดสเปนเนี่ยนะมันร้ายแรงยังไงคือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการระบาดในตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดประมาณร้อยปีพอดีอันนี้สองพันยี่สิบใช่ไหมหนึ่งร้อยสองปีที่แล้วซึ่งตัวเชื้อไวรัสเนี่ยเขาเรียกว่า เอช วัน เอ็น วัน Influenza A Virus ระบาดในช่วงหนึ่งเก้าหนึ่งแปดถึงหนึ่งเก้าสองศูนย์กินเวลาถึงสองปีแล้วก็มีผู้คนทั่วโลกเนี่ยติดเชื้อนี้มากกว่าห้าร้อยล้านคนเป็นสาเหตุการเสียชีวิตเป็นอันดับสามของโลกแล้วก็ในสมัยโบราณกว่านั้นน่ะช่วงที่ยุโรปเขายังใส่ชุดเกราะฆ่าฟันกันอยู่เนี่ยนะก็จะมีพวกอหิวาตกโรคอะไรอย่างเงี้ยนะไข้หวัดหนูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฆ่าคนไปครึ่งค่อนทวีปแสดงว่าอินฟลูเอนซ่าเนี่ยยังแรงน้อยกว่าอันนั้นอีกหรือเปล่าก็เลยเป็นอันดับสามอ่าแล้วก็ทีนี้คือโควิดเนี่ยถ้าเทียบกับโรคอื่นนะโควิดก็คือโรคระบาดที่สามารถติดเชื้อกันได้ใช่ไหมซึ่งคนในช่วงเวลาเนี่ยที่กลัวกันก็เพราะว่าไม่ได้กลัวตัวเองจะติดจะตายแค่คนเดียวแต่ว่ากลัวจะแพร่ไปถึงพวกญาติพี่น้องพ่อแม่ก็คือเขาบอกว่าหนึ่งคนสามารถแพร่เชื้อโควิดไปได้อีกหลายคนเลยแต่ว่าโรคติดเชื้อเนี่ยอย่างโควิดเนี่ยไม่ใช่สาเหตุการตายอันดับหนึ่งในยุคปัจจุบันนี้นะสาเหตุการตายอันดับหนึ่งเนี่ยมันจะมาจากโรคที่ไม่ติดเชื้อ อย่างเช่นโรคหลอดเลือดในสมองโรคหัวใจอย่างเงี้ยคือโรคที่ไม่ติดเชื้อตายเยอะกว่าโควิดหลายเท่ามากแต่ว่าเวลานี้คนกลับกลัวแต่โควิดเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ตอนช่วงที่โควิดระบาดหนักๆเนี่ยเขาบอกว่าโรคอื่นอย่าพึ่งนะสำรองที่นั่งไว้ให้โควิดอย่างเดียวก่อนโรคอื่นก็เลยรอไปคนอาจจะตายเพราะโรคอื่นแต่ว่าไม่ได้บอกสถิติไงตอนนี้คนตายเพราะโควิดมีแต่คนสนใจ อ่ะ การติดเชื้อห้าร้อยล้านคนในขณะที่ตอนที่พูดคลิปเนี่ย มีคนติดเชื้อทั่วโลกประมาณสิบเจ็ดล้านกว่าคนแล้วก็เสียชีวิต เกือบเกือบ เจ็ดแสน คนละกันในระยะเวลาที่ผ่านมาเริ่มระบาดหนักก็คือจริงๆตั้งแต่กลางเดือนมีนาอ่ะก็นับเป็นสี่เดือนแล้วกันติดเชื้อสิบเจ็ดล้านแล้วก็เสียชีวิตประมาณ เจ็ดแสน ถ้าครบปีก็น่าจะประมาณเสียชีวิตประมาณประมาณสองล้านอ่ะอย่างมากสองล้านอ่ะแต่อันนี้เขาบอกว่า ไข้หวัดใหญ่สเปนเนี่ยการเสียชีวิตจะอยู่ที่ คือตัวเลขนี้ไม่ไม่แน่นอนเพราะการเก็บสถิติอาจจะไม่ได้ดีเท่าสมัยนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเสียชีวิตนะอยู่ระหว่างสิบเจ็ดล้านถึงห้าสิบล้านคนถ้าเทียบกับตัวเลขสองล้านซึ่งซึ่งหมายถึงว่าสี่เดือนน่ะประมาณเจ็ดล้านฉะนั้นปีนึงก็อาจจะสองล้านหรืออาจจะไม่ถึงเพราะว่ามันอาจจะดีขึ้นแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือปีนึงสองล้านเทียบกับเมื่อกี้เราบอกว่าสองปีใช่ไหมที่มันระบาดอยู่อ่ะ สองปีอยู่ระหว่างสิบเจ็ดล้านถึงห้าสิบล้านน่ะเอาแค่ตัวเลขที่น้อยที่สุดคือสิบเจ็ดล้านเนี่ยนะมันก็เทียบกับสองล้านไม่ได้แล้ว แต่สิบเจ็ดล้านภายในสองปีก็ปีนึงเกือบสิบล้านเทียบกับตัวเลขสองล้านก็คนละเรื่องกันแล้ว แต่ว่าคนช่วงเนี้ยกลัวกันมาก แต่ความแรงนี้เทียบกับไข้หวัดเมื่อร้อยปีที่แล้วไม่ได้เลยอ่าแล้วก็ในนี้ไม่ได้พูดหมดนะเพราะว่ามันยาวมากๆก็ขอสรุปมาให้เพื่อนๆแค่ฟังรู้เรื่องก็พอก็คือ เริ่มต้นของการระบาดเนี่ยนะคือถึงจะชื่อว่าไข้หวัดสเปนเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากสเปนนะมันเริ่มต้นจากอเมริกานั่นแหละ เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยจากที่เนี่ยฟอร์ตลิลี่เนี่ยที่รัฐแคนซัสแล้วก็ช่วงเวลานั้นน่ะมันเป็นช่วงของปีหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเป็นช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งเป็นสงครามที่เยอรมนีเนี่ยกับอีกหลายประเทศเนี่ยในยุโรปนะก็คือก่อสงครามกันแล้วก็อเมริกาเนี่ยก็คือเข้ามาร่วมด้วยในช่วงท้ายสงครามก็ถ้ามันเริ่มต้นจากอเมริกาแล้วอเมริกาเข้ามาร่วมด้วยตอนท้ายสงครามก็คืออเมริกาเป็นคนเอาเชื้อมาติดในยุโรปนั่นเองช่วงเวลานั้นน่ะที่มันชื่อไข้หวัดสเปนคือในช่วงเวลานั้นยังเป็นการรบกันของทั้งสองฝ่ายอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าเพื่อที่จะให้ขวัญกำลังใจของทหารยังคงมีอยู่เขาก็เลยจะพยายามรายงานข่าวไอ้ไข้หวัดเนี่ยให้น้อยที่สุดคือเหมือนว่าจริงๆมันระบาดในช่วงที่มีการรบคนอเมริกาเอาเชื้อมาติด แต่ว่าเขาแบบเหมือนจะประมาณว่ารายงานข่าวให้น้อยที่สุดหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าปิดข่าวนั่นเอง มันก็เลยแอบระบาดแบบเงียบๆแล้วก็ประเทศสเปนเนี่ยในช่วงเวลานั้นคือเป็นประเทศที่เป็นกลางฉะนั้นไม่ได้เข้ากับฝ่ายใดทั้งสิ้นอะไรเงี้ยนะ ก็เลยซวยไปด้วยเพราะว่าแม้กระทั่งกษัตริย์ของสเปนเนี่ยนะคิงอัลฟอนโซที่สิบสามเนี่ยนะ ก็ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่มาของ Spanish Flu ไปเลยเพราะว่าพอติดเชื้อก็คือมันเริ่มระบาดที่สเปนทั้งทั้งที่สเปนนี้ไม่ได้รู้อิโนอิเหน่อะไรด้วยเลยอะไรเงี้ยนะก็ไม่รู้ว่าเวลาผ่านมาคือสเปนอยากจะเอาเรื่องเรื่องนี้กับอเมริกาด้วยหรือเปล่าแต่คงไม่ได้เอาเรื่องมั้งเพราะไม่เห็นจะมีพูดอะไรเลย ซึ่งก็คล้ายๆกับโควิดที่เขาว่ากันว่าเริ่มต้นระบาดที่จีนใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีข่าวลือว่าจริงๆมันก็เริ่มต้นจากทหารอเมริกาอีกเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเขาก็โทษจีนหมายถึงอเมริกาก็โทษจีนว่าเป็นต้นเหตุแต่จีนก็สวนกลับว่ามันเป็นเพราะอเมริกานั่นแหละฉะนั้นถ้าใครมาฟังคลิปนี้หลังจากนี้ก็อาจจะรู้ต้นเหตุที่แท้จริงแล้วก็ได้ว่าจริงๆแล้วมันเริ่มต้นมาจากที่ไหนกันแน่ อ่ะอันนี้เรากระโดดข้ามมานิดนึงก็คือพูดถึงไทม์ไลน์นะที่เขากลัวกันว่าตอนช่วงเวลาที่พูดเนี่ยเขากลัวว่าเดี๋ยวประเทศไทยจะเจอ wave สอง wave สองเนี่ยเนี่ยไอ้ในนี้ก็พูดถึง wave เหมือนกันมันมีถึงสี่ wave เลยนะเขากลัวว่ามันจะเหมือนกับไอ้ไข้หวัดสเปนนี่ไง ก็คือ wave หนึ่งเนี่ยของไข้หวัดสเปนนะก็เริ่มต้นที่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งแปด ก็คือเริ่มต้นจากทหารอเมริกันนายหนึ่งนั่นแหละ ที่มีการรายงานว่าพบการติดเชื้อที่รัฐแคนซัสเนี่ยเสร็จแล้วมันก็ค่อยๆแพร่มา แพร่มาจนกระทั่งกลายเป็นว่ามีการรายงานว่าผู้ชายห้าร้อยกว่าคนก็คงเป็นทหารนั่นแหละ มีการป่วยแล้วก็ไวรัสก็มาถึงนิวยอร์กนะในเดือนเมษาเนี่ยปีเดียวกัน แล้วก็ช่วงเวลานั้นก็คืออเมริกาก็กำลังเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งใช่ไหมมันเหมือนมันมีการปลุกขวัญกำลังใจประชาชนให้ฮึกเหิมให้สนับสนุนทหาร ก็ในปีเดียวกันนั้นน่ะก็คืออเมริกาก็ขึ้นบกยกพลขึ้นบกในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ฝรั่งเศส ใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยไอเชื้อเนี่ยมันก็แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วในส่วนอื่นของประเทศฝรั่งเศส อังกฤษอิตาลีแล้วก็สเปนแล้วก็ไปถึงเมืองของทางยุโรปตะวันออกเนี่ยอาจจะเป็นโปแลนด์แล้วก็ยูเครนแล้วก็แน่นอนว่าสองประเทศนี้อยู่ใกล้ๆเยอรมนีใช่ไหมเยอรมนีซึ่งเป็นคู่ปรับในช่วงเวลานั้นก็สงสัยว่ามันก็มาติดเชื้อกับพวกนักโทษรัสเซียที่เยอรมนีคุมขังอยู่ใช่ไหมเยอรมนีเองตอนนั้นก็ติดเชื้อเหมือนกันติดเชื้อจากนักโทษรัสเซียที่ถูกคุมขังอยู่อ่ะแล้วก็มันก็ไปแพร่ไปถึงอเมริกาเหนือ อินเดียญี่ปุ่น แล้วก็ไปถึง Southeast Asia เลยอ๋อประเทศเราโดนด้วยหรือเปล่าตอนนั้นแล้วก็ไปถึงจีนเสร็จแล้วก็ไปถึงออสเตรเลียโอ้โหไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วมากแล้วก็มีการรายงานกันว่าในอเมริกาก็มีผู้เสียชีวิตมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คนเออรู้สึกว่าตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะตั้งแต่หกเดือนแรกของการระบาดเนี่ยนะ เอออันนี้เรื่องตัวเลขนี้ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่าอเมริกาในช่วงเวลานี้ก็เสียชีวิตไปแสนกว่าคนในช่วงสี่เดือนแล้วก็มีการระบาดไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ช่วงนั้นน่ะไม่มีข่าวว่ามีการกักตัวใดๆด้วยนะเพราะว่าทำการรบกันอยู่ใช่ไหมคือไอ้โควิดเนี่ยพอแต่ละประเทศรู้ว่ามีการแพร่ของเชื้อไวรัสเนี่ยกักตัวกันใหญ่เลยก็คือถึงขั้นล็อกดาวน์ปิดเมืองกันเป็นเดือนเลยนะ แล้วก็ใครจะเดินทางเข้ามาเนี่ยหมายถึงว่าของยุโรปนะก็จะต้องกักตัวใช่ไหมส่วนของไทยนี่ก็ปิดเลยไม่ให้ใครเข้าเลยสักนิดเดียวถ้าเขาได้เฉพาะพวกญาติๆของพลเมืองชาวไทยเท่านั้นแล้วเข้ามาก็ต้องกักตัวแต่ในช่วงเวลานั้นไม่มีการกักตัวใดๆฉะนั้นเลยทำให้ประมาณสามในสี่ของของทหารฝรั่งเศส ครึ่งหนึ่งของทหารอังกฤษแล้วก็ ทหารเยอรมัน เก้าแสน คนเจ็บป่วย อันนี้ก็เป็นรูปที่ว่าเขาก็มีการใส่หน้ากากอนามัยหรือใส่มาสก์กันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ ดูดิ ฝรั่งเขาก็มีใส่มาสก์นะ อันใหญ่มาก เนี่ยเป็นตำรวจของซีแอตเทิล เขาบอกว่า wave สองเนี่ย แรงกว่า wave แรกมากสำหรับไข้หวัดตัวนี้นะ คนที่เจ็บป่วยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นผู้สูงอายุ แต่ว่าคนหนุ่มสาวเนี่ย คนที่สุขภาพดีเนี่ยก็ป่วยเหมือนกันแต่ว่าฟื้นตัวได้เร็วมาก ก็เหมือนโควิดอีก คือมันมีส่วนเหมือนโควิดหลายอย่าง เขาก็เลยกังวลกัน เพียงแต่ว่าเวลามันผ่านมาก็พิสูจน์ว่าโควิดไม่ได้แรงเท่ากับไข้หวัดสเปน เขาบอกว่า wave สองนี่มันแรงกว่า wave หนึ่งใช่ไหม แล้วก็ในเดือนตุลาปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เนี่ย อเมริกามีผู้เสียชีวิตนะ ประมาณเกือบ สามแสน คน โคเปนเฮเกน เดนมาร์ก มีผู้เสียชีวิต หกหมื่น คน เนเธอร์แลนด์ สี่หมื่น คน ก็คือคนละเรื่องกับตอนนี้ ตอนนี้คือเสียชีวิตไม่เยอะหลอมแหลมมาก มันก็อาจจะเป็นเพราะเรามีการป้องกันที่ดีขึ้นกว่าสมัยก่อนนะเนาะ มันตั้งร้อยปีแล้วนี่ ใช่ไหม ก็ตอนอย่างตอนนี้เดนมาร์กก็มีผู้เสียชีวิตจากโควิด หกร้อย กว่าคน แล้วก็เนเธอร์แลนด์มีประมาณ หกพัน กว่าคน ก็ตัวเลขห่างกับในอดีตมาก ในขณะที่บอมเบย์ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นอินเดียนะ อันนี้อินเดียจริงด้วยมีคำว่ามุมไบ มีรายงานการเสียชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพัน คนต่อประชากร หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน แต่อินเดียนี่มีประชากรเป็นร้อยล้านนะ ฉะนั้นก็คงเป็นเสียชีวิตเป็นแสนคนละมั้ง ครับ ก็รายละเอียดก็คือเราเป็นการสรุปมาให้ฟัง ถ้าใครต้องการอ่านแบบเต็มก็คือลิงก์จะอยู่ที่ใต้วิดีโอนะครับ เพราะว่าอีกเยอะมากเลย เขาก็จะเป็นการเจาะลึกว่าแต่ละประเทศก็คือได้รับผลกระทบยังไงบ้างนะครับ ก็คือคลิปนี้อ๊อฟตั้งใจจะสื่อให้เห็นว่าการเริ่มต้นของความกลัวโรคโคโรนาไวรัสหรือโควิดเนี่ย เป็นเพราะเราไปเปรียบเทียบกับไข้หวัดสเปนเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าเรากลัวว่าจะมีเวฟสองซึ่งจะแรงกว่าเวฟหนึ่ง หลังจากสองแล้วก็จะมีสาม สี่อะไรอย่างเงี้ย เรากลัวว่าจะเหมือนแบบนั้นนะครับ ซึ่งในเวลาที่พูดก็ยังไม่มีวัคซีนที่ยังรักษา คนก็ตั้งความหวังกับวัคซีนกันมากเลยว่ามีวัคซีนแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น เราได้ได้ใช้ชีวิตกันตามปกติอะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อเวลาพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ได้ร้ายแรงเท่าไข้หวัดใหญ่สเปนนะครับ เราก็สมควรที่จะชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป ตอนนี้เรากลัวกันจนถึงขั้นว่าไม่ยอมให้คนต่างประเทศเข้ามาเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็เศรษฐกิจในประเทศก็คือถ้าชาวต่างชาติเป็นศูนย์ รายได้ของเราในประเทศก็จะหายไปถึง สองล้านล้านบาท ซึ่งประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดอย่างเงี้ย ก็คือจะทำให้มีคนในธุรกิจท่องเที่ยว ทั้งเจ้าของเองแล้วก็ลูกจ้างเนี่ยตกงานกันอีกมากมาย ก็คือนี่คือความกลัวในสิ่งที่เรายังไม่รู้ แต่เมื่อผ่านมาหลายเดือนเราก็พอจะรู้บ้างแล้ว เราก็ควรจะลดความกลัวลง ถือเป็นการบันทึกเหตุการณ์หลังจากที่โควิดได้ระบาดมาประมาณ สี่ เดือน แล้วก็มาเปรียบเทียบกับไข้หวัดใหญ่สเปน ที่ออฟพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือออฟประเมินจากสถานการณ์ในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมานะว่า สถานการณ์ของยุโรปหรือของประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มต้นดีขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาบ้างในบางช่วงบางเวลาแต่ว่าอัตราการเสียชีวิตรวมถึงอัตราการติดเชื้อของประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าลดลงมาจากช่วงแรกๆมากซึ่งตอนแรกเรายังไม่รู้แล้วก็พวกประเทศฝรั่งทั้งหลายเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตั้งตัวไม่ทันรับมือเขายังอยู่ใกล้ชิดกันเขาก็เลยติดง่ายแต่ตอนนี้เขาปรับตัวสถิติมันก็ดีขึ้นส่วนของประเทศเราออฟเชื่อว่าที่ไม่ได้ติดเยอะตายเยอะก็เพราะว่าเราไม่ได้วัฒนธรรมใกล้ชิดคือกอดจูบหรือว่าเอาแก้มแตะกันเหมือนฝรั่ง แล้วก็เราก็มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือมาสก์มาตั้งแต่ก่อนหน้าที่โควิดจะระบาดแล้วก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เราติดเชื้อน้อยนะครับแล้วก็ออฟไม่ได้บอกนะว่าอนาคตหลังจากที่ออฟพูดคลิปเนี่ยประมาณวันที่สองสิงหาคมสองพันยี่สิบออฟไม่ได้บอกว่าหลังจากนี้โควิดจะไม่ระบาดเพิ่มแล้วหรือยังไงนะก็คือออฟพูดตามสถานการณ์เท่านั้นว่าตอนนี้ผ่านมาสี่เดือนมันดีขึ้นเยอะแล้วเท่านั้นเอง ปัจจัยที่ออฟคิดว่า มันจะไม่เป็นเหมือนไข้หวัดใหญ่สเปนก็ต้นเหตุมาจากว่าหนึ่งคือผ่านมาถึงหนึ่งร้อยปีแล้ววิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมมากสองคือคนเรียนรู้ที่จะปรับตัวกันอย่างรวดเร็วเพราะว่าพอไอ้ไข้หวัดใหญ่สเปนเนี่ยตอนที่ระบาดใหม่ๆเนี่ยมันแพร่เร็วก็เพราะว่ามันเป็นช่วงสงครามแล้วก็ไม่มีการกักตัวไม่มีการล็อกดาวน์ใดๆทั้งสิ้นคือเขารู้ว่ามันเป็นเขาก็ยังปล่อยให้มันเป็นคือเขาไม่รู้ว่ามันอันตรายขนาดนั้นอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็เลยแพร่เร็วเพราะไม่มีการกักตัวคือเชื้อมันมีโอกาสแพร่ได้ง่ายมากอ่ะก็เพราะว่าเป็นการรบกันอยู่แต่ตอนนี้พอเขารู้ว่ามีการระบาดปุ๊บเขาให้ล็อกดาวน์เลยคือปิดเมืองเลยให้กักตัวเลยสำหรับคนที่ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฉะนั้นมันก็เลยสกัดการแพร่กระจายได้ก็คือถ้าเกิดเขาไม่สกัดตั้งแต่แรกมันอาจจะแรงเท่า Spanish Flu ก็ได้ใครจะไปรู้แต่ตอนนี้คือเขาทำเพราะเขามีบทเรียนกันมาแล้ว แล้วก็พวกเราก็ประชาชนทั้งหลายของแต่ละประเทศก็มีการป้องกันกันเป็นอย่างดีใช่ไหมใส่หน้ากากอนามัยตอนออกข้างนอกให้เว้นระยะห่างเมตรสองเมตรแล้วก็ล้างมือบ่อยๆซึ่งทุกคนไม่ว่าประเทศไหนก็ปรับตัวกันเป็นอย่างดี แต่ก็จะมีบางประเทศที่พลาดในช่วงแรกๆใช่ไหมหลังจากนั้นก็ปรับตัวสถิติก็ค่อยๆดีขึ้นตอนนี้มีเฉพาะยุโรปเท่านั้นที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ที่เหลือยังคงพุ่งอยู่แต่ก็เชื่อว่ามันจะค่อยๆคงที่แล้วก็ค่อยๆลดลงในอนาคตสุดท้ายย้ำอีกทีนึงนะครับว่าออฟไม่ได้รู้อนาคตออฟแค่พยากรณ์จากสิ่งที่ผ่านมาไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร อนาคตอาจจะเพิ่มขึ้นหรืออาจจะดีขึ้นกว่านี้เยอะก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเราก็พยากรณ์จากสถานการณ์แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมเท่านั้นเองที่เราคิดว่ามันไม่ร้ายแรงเท่านะครับครับแล้วก็คนที่ฟังอยู่คิดเห็นยังไงหรือใครที่มาเจอคลิปนี้ในอนาคตแล้วผลเป็นยังไงก็โพสต์คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ